สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ วันนี้ก็มีเหรียญ10 บาทที่ระลึกมาให้ชมกันอีกนะครับ เป็นเหรียญของรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็ไปชมด้านหลังกันนะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 6 นะครับ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษเช่นกันนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ รัชกาลที่ 6 หันพระพักตร์ไปเบื้องซ้ายนิดหนึ่งนะครับ หันมาเยอะนะครับหันนิดเดียวนะครับ แล้วก็จะเขียนคำว่า พระบาทสมเด็จพระ ปรเมนทร มหา วชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ แล้วก็ด้านล่างก็จะ เขียนคำว่ารัชกาลที่ 6 นะครับ นี่ ก็เป็นเหรียญพิเศษอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ เหรียญนี้ผลิตในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่ไม่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 นะครับ เอา พระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 6 มาใส่แทนนะครับ ก็ด้านหน้าก็ จะเขียนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเหมือน มีขยักอยู่ 5 ขยักรอบเลยนะครับ เหมือนเหรียญทั่วไปนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตราราชรถนะครับ ตราราชรถ นะครับ ก็จะเขียนคำว่า ครบ100 ปี กระทรวงคมนาคมนะครับ ครบ100 ปีกระทรวงคมนาคมนะครับ ครบ100 ปีกระทรวงคมนาคม 1 เมษายน 1 เมษายน 2555นะครับ2555 2555นะครับ เลขสวยนะครับเหรียญนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับแล้วก็เขียน10 บาทนะครับแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของกระทรวงคมนาคมนะครับ หรือในสมัยนั้นก็เรียกว่าราชรถครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ดูว่าสวยงามทีเดียวเลยนะครับเป็นเหรียญ น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ไปหาสะสมกันได้นะครับ แต่ผมว่าก็หายากเหมือนกันนะครับเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ย ผมก็ได้มา โดยความบังเอิญ ไปซื้อแลกเปลี่ยนในตลาดนะครับก็เขาทอนมาก็เห็นเป็นเหรียญพิเศษผมก็เก็บ สะสมไว้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาดูที่ท่าพระจันทร์นะครับ ที่สนามพระ หรือที่ โรงกษาปณ์ ก็น่าจะมีนะครับก็ไปหาชมไปหา แลกมาสะสม มาเก็บเป็นที่ระลึกเป็นสิริมงคลได้นะครับ เหรียญกระทรวง100 ปีกระทรวง คมนาคมนะครับ100 ปี100 กว่าปีแล้วนะครับ10 บาท เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่6เลยนะครับเนี่ย ก็ผมเอามาให้ชมก็ มันจะมี เหรียญสร้างในสมัยรัชกาลที่9นะครับแต่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของ รัชกาลที่6นะครับ ก็เป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรเหรียญสองสีบอกมี เงินกับทองเหลืองนะครับ ผสมอยู่นะครับ นี่ก็ดูสวยงามทีเดียวเลยนะครับน่าสะสมน่า ไว้เป็นสิริมงคลเป็นที่ระลึกได้เลยนะครับก็ไปหาไป ชมกัน ก็เดินตาม สนามพระ ก็ไปหา ดูได้นะครับเผื่อมี มาวางขายแต่ก็ สนนราคาก็เหมือนว่านะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ50 บาทขึ้นไปนะครับ หรือบางเจ้าก็40ถึง100 กว่า200นะครับตามที่สภาพเหรียญนะครับก็ไปหาสะสมกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอา เหรียญอะไรมาให้ชมก็คอยติดตามชมกันนะครับ คลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ